โอ้เจออะไรเนี่ย เอ้า
โอ้พ่อใหญ่ ตั้งหน้ารอเลย
เอานิ่งเออเอามามามา
เจออะไร
เจอ สีภรรยา
สีพันยา
สวัสดีครับ
อ่า ดูมองเนี่ยครับ
เอา
อืม โอ้
เอา
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
เอาเลยเอา
โอ้โห
เอานี่เอา โอเคเลยเอา
<laughs>
จบพอ
อ่า
รอมันจบพอ
โอ้โอ้ ไม่ใหญ่ สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับ ในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ
ปานุ่นจะไปไหนครับ
ไปหาเลาะครับ
ฮัลโหล
หาเลาะดู พาแม่วันจันทร์ดูหนุ่มบ้านยี่สิบหลังมีใครบ้าง
โอ้ โอ้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้น
ไหว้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 ไงไหว้
อ่า
ต้องติดจกแข้งบ่
ไงไหว้
โอ้เขินพ่อใหญ่โว้
ไม่ใช่สีจกแข้งบ่
โอ้
เดินเที่ยวบ่
เดินเที่ยวครับ
เดินเที่ยวครับ
จอบป้อนจอบป้อน
เจอสีภรรยาครับพ่อใหญ่
โอ้ดูพ่อใหญ่
อ่าวันนี้เราจะเดินทางเนาะ เราจะขึ้นรถเดินทางซะหน่อยครับ
ซ้อมนะครับซ้อม
อ่า
ซ้อมขี่รถบ่พ่อใหญ่
ซ้อมขี่รถหน่อยช้างใหม่ หายตกมันใหม่
หลังจากหายตกมันนะครับ ก็ ต้อง
เอาไปควานดุน
ต้องอ่าปรับจูน
เดี๋ยวไปทางไหนก็ไปเลยครับอ่าไปไม่ใหญ่ไปเดี๋ยวเจอกันงานวันที่ยี่สิบหก
ปรับจูนกันใหม่นะครับ อ่า
ไปไปไปซื้อ
อ่าไม่อยากไปแล้ว <laughs> ไม่ใหญ่เอาแล้ว ไม่ใหญ่เล่นควานดุนแล้ว
ไปแม่ไป
เอาเอาขัดแล้วครับขัดแล้ว ไม่อยากไปไม่อยากไป
บ้านใหม่เนาะธรรมดาเลยเนาะมันก็คัดเน่จังน้อย
มาเข้ามา มา
ไปแล้วไม่ใหญ่ โอ้อาบน้ำผิวดำเลย
มาเข้า
นี่พ่อใหญ่
มา
โอ้จะไปตามบ่พ่อใหญ่
เอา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  อ่าวันนี้จะขึ้นรถนะครับผม
อ่า
แต่ว่าก่อนจะขึ้นรถก็จะขอบารมีโคชสารก่อนเนาะ
ครับ
ขอบารมีปู่ก่อนว่าจะพาไป อ่าช่วยงานออกงาน แห่แล้วครับตอนนี้
อ่าไป
เอา
ก็จะเป็นงานเลขนะครับ
สาธุพ่อใหญ่เอ้ยฮะ ขอบารมีเด้อสาธุ
งานเลข ก็คืองานบุญนะครับที่บ้านเราเองนะครับ
เอา สาธุสาธุจะขอพาขึ้นรถเที่ยวด้วยวันนี้
ต้อง ซ้อมก่อนนะครับ
เอา
หลังจาก
บอย
หลังจากหายตกมันครับเราเราต้อง ปรับจูนกันใหม่นะครับอ่า
เออ ไปสาธุส่งค่ะ ส่ง
อึบ
ไปจ้า
อ่า
ทุน เอา ไปขึ้นไปกินอ้อยข้างบนเด้อ
อืม
อืม
ฮึบ ไปพ่อ เยอะ ดูครับ เห็นอ้อยบนรถนะครับนี่ นี่ การ ต้องมีของกินล่อด้วยนะครับ อ่า หลายๆอย่างนะครับอ่า นี่ ก็
เอ้
โอเคนะครับ
ไปเลยปั๊บ
อ่าเดี๋ยวจะพา ออกทัวร์นะครับอ่าไปกันครับ
ตอนนี้เราผ่านวงเวียนมาแล้วนะครับผม สาธุแคล้วคลาดปลอดภัยครับ ครับตอนนี้เราก็ขับรถพาพ่อใหญ่เดินเที่ยวนะครับผม เออพ่อใหญ่ เหมือนได้กลิ่นนะครับว่าเอ๊ะที่นี่ที่ไหนนี่ ที่นี่ก็ใกล้ถึงบ้านนิชาดาแล้วครับพ่อใหญ่ อ่า ใกล้ถึงบ้านนิชาดาแล้ว พ่อใหญ่จะได้เจอลูกๆแล้วครับ อ่าจะได้เจอลูกๆแล้วครับผม ก็อาการดีมากครับผมหลังจากหายตกมันนะครับ เออ ปูดก แม่ยามารีจันทร์ด้วยเนี่ย หลังจากหายตกมันนะครับผม ช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ เกี่ยวข้าวแล้วอ่ะ หอมฟางครับผมหอมฟางหอมฟาง อ่าเกี่ยวข้าวแล้ว อ่าสุพรรณษายังไม่ได้ยินเสียงพ่อนะครับผม ยังไม่มีปฏิกิริยานะครับอ่า ยังไม่ได้ยินเสียงพ่อ ปั๊บเออ พ่อใหญ่ หล่อมากเลย อ่า ได้เจอลูกๆแล้ว
เอ้ยจะเอาอะไรน่ะ จะเอาอะไร อะไรออกกอดไปไหนโอ้ให้แก้ให้โอเคโอเค จะไปไหนแต่ตามพี่งาม จะไปไหนครับหนึ่ง สองสาม ไปแล้ว เอ้าไปไหนเอ้า ไปไหน จะไปไหนฮะ เออเออ ได้ยินเสียงไหมนั่น เอ้าเสียง อ้าวอ้าวยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้ โอ้ไปถูพี่โอ้เฉยเลย นู่นใครมาสา โอ้สา สาเอ้ย แน่แน่แน่ก็ได้จูเนี่ย อ้าวเห็นแล้วเห็นแล้วเออเห็นแล้ว อ้าวอ้าว อ้าวเห็นเห็นยัง เห็นยัง เออเออมองเห็นแล้ว เออมองเห็นแล้ว อ๋อ เอาไปเลย โอ้โหเป็น ห่วงห่วงพี่ ห่วงพี่สาว โอ้ พี่โอไม่ได้มาด้วยนะครับ <laughs> เลยไม่วิ่งมา โอ้นี่พ่อใหญ่ วันนี้ก็มา เฮ้ย <laughs> ไม่กล้ามา โอ้ ห่วงห่วงพี่ เออเออเออเฮ้ย เออใคร เออ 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 นึกว่าเป็นใครนั่น <laughs> ดูดูโอ้ คิดถึงแรงคิดถึงแรง
พ่อมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
อ่า เออเออ ใครนั่น เออ พูดใหญ่เลย เออ
พาพ่อพาพ่อไปหาพี่ตะดอด้วยไป ไป ไปหาพี่ตะดอด้วย
อันนี้ก็จะกอดไว้อย่างเดียวเลย โอ้
ดีใจไหมพ่อพ่อใหญ่มาหาดีใจไหม
อ่า
เออดีใจไหม
เออดีใจดีใจ
โอ้ดีใจ ดีใจแรงเลยนะ ดีใจดีใจแรงไหม
เออมากแรง โอ้โหพี่โอพี่โอพี่โออุ้ย พี่โอไวๆแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ดูดูดู พี่โอไวๆแล้วไม่ได้ออกมา
มาทำมา
โอ้โหดูดูโมโหใหญ่เลยโอ้สา เอาเท้า
เอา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  ไปไปไปหาลูกๆไป คอยคอยคอยเท่าคอย
โอ้ย
คอย
โอ้โห ดีใจเร่ง ดีใจเร่ง ดีใจทั้งพ่อทั้งลูกเลย โอ้โหอันนี้อันนี้จะไปไหนเนี่ยนี่ โอ้โห โอ้โอ้ดีใจแรง โอ้ดีใจ โอ้ดูแต่ละเชือก โอ้ ละวุ่นมาก อ่ะ พ่อใหญ่ก็ยืนนิ่งเลยครับอ่า อ่า เออโอ้ดีใจดีใจพ่อมาหาดีใจ เออดูสิภาษา เออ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 พี่อ้อพ่อมาพี่อ้อ อ่ะ โอ้โหอันนี้ก็จะกด <laughs> โอ้ย เออดีใจแรงดีใจแรง เออ เออเออ โอ้ โอ้ดีใจดีใจ เออเออ สุพรรษาดีใจ เออดีใจแรง เออ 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 เออเออ โอ้พูดไม่หยุดเลย เออ เออ เจ้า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 มากเลย เออ โอ้โหดูดูอันนี้ก็กลัวแต่พ่อจะหนีนะครับนี่ เออเอ้ย เออ เออดีใจแรง เออคิดถึงคิดถึง เออเออ พ่อ พ่อไปกอดพี่อ้อหน่อยก็ไม่ได้เออดูดูกอดทีละสองเชือก โอ้โหกอดแรงโอ้โอ้ โอ้อันนี้ อันนี้หวงแรงเกิน
พี่อ้อเลยก็ไม่ได้เนาะโอ้
ไม่ให้ใกล้ใครเลยนะครับนี่ เนี่ย ต้องอยู่ใกล้หนูสุภาษาบอก อ่ะเอาเอามาดูนะครับ
เอาครับ
โอ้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  โอ้ ได้ยินเสียงระเบิด โอ้โอ้นั่งลงพูดภาษาบอกนั่งลงพ่อ
โอ้ยดึงหัวใจไม่ได้เลย
ดึงคว้าลงมาอย่างไวเลยนะครับ
โอ้
เออ
อะไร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  อะไร
เออนั่งนั่งเออนั่งนั่งนี่ดิเออเออนั่งลง เออเออ
เราพ่อใหญ่ปะ
โอ้ ตาย โอ้ ดูกดถ้าจะห่วงขนาดนี้นะสุภาษา
อะไรอย่างงี้อยู่
เออ ไม่ให้ไม่ให้ออกไกลห่างเลยนะครับนี่
ไปพาพ่อใหญ่ไปบ้านไงลูกไปพาพามาหาเราไงเออ
เออเออ
พามาหาเราไง
เอา
เออ
แม่พ่อเข้าใกล้แต่ตัวเองเข้าใกล้ อ่า
ปากันแล้ว
เออ เดี๋ยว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 ดีใจ
ไปไป
เออ
อะไรอย่างนี้เหรอ
เฮ้ย เออ ดูดูกอดไว้แล้ว กอดไว้แล้วนั่งลงพ่อนั่งลง ภาษา จะไปไหนนั่งลงเลยเออ เออดูดูดูเขาไม่ให้ออกจาก เขาไม่ให้ออกจากเขาเลยนะครับนี่ เออ ดู ขี้บ่นด้วยนะครับ ภาษาเออจะไปไหน เอาเอา เอาเอา วิ่งเตลิดวิ่งเตลิด โอ้โห เออ อะไรแบบนี้นี่ วิ่งจากพ่อ เอาเท้า เออ โอ้โอ้กด เอา เออ เออเอ๊ะ ดูดูดูโอ้ จะไปไหนได้อย่างนี้นี่ โอ้โอ้ดูอ่อนอ่อนแล้วอ่อนแล้ว อ่อนแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ย ดูดู อ้าวอ้าว เฮ้ยวันนี้วันนี้ทำไมพูดเก่งจังเลยนี่ฮะ เออโอ้ โอ้ตั้งแต่มาได้ยินอยู่เสียงเชือกเดียวเลย เจ้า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 เชือกเดียวเลยนี่ เออ ดีใจ คุยกับพ่อนะครับคุยกับคุณพ่อ อ่า สุภาษาจะพยายามสื่อว่าป๊าป๊าหายไปไหนมา หายหน้าหายตานานเลย คิดถึงนะเนี่ยอ่ะเออเออ เออ พูดโอ้ดู โอ้ กอดเบาๆกอดเบาๆเออพ่อวิ่งหนีแล้วเออ ฉลาดเกินนะครับนี่วิ่งดักทางพ่อเลยนะครับรู้ว่ากลัวพ่อไปขึ้นพ่อใหญ่นะครับนี่ จะหนีไปไหนพ่อ <laughs> สุภาษา
มาครับแล้วมามาเข้ามา
เออ
มาเข้ามา
อ่าพ่อใหญ่ปะ อ่าค่ำแล้วกลับบ้าน ยี่สิบหลัง
มาเข้ามา
เออ โอ้โอ้ดูคำรามดูคำรามคู
มาเข้ามา มา เดี๋ยวเท้าเยอะมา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 เข้ามามามาเข้ามา มาเข้ามามา มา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 เข้ามามา
โอ้สุภาษา โอ้ยโอ้โอ้ เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อ รอใต้ คอพ่อใหญ่โอ้ยเท่า ฮะเท่าฮะ โอ้ย ดูดูเด็กน้อยห่วงพ่อ
ไอ้ตัวไปยงพ่อใหญ่ตัวพ่อใหญ่
โอ้ เท้ามา เยอะเยอะเท้าเยอะ เท้า มามา โอ้พ่อใหญ่
เดี๋ยวเท้าเยอะมามามาเข้ามามา มาเข้ามา
อ่ากลับบ้านกลับบ้าน
เดี๋ยวเท้ามา
อ่ากลับบ้านยี่สิบหลัง
มาเข้ามา
อ่า โอ้โห
มาเข้ามา
อ่าสุภาษาเดินไปส่งป้าป๊าบ่
มามามา มาเข้ามามามา
เฮ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นปะ เอาแล้ว สา เท้า
มาเข้ามามา
เวียนหน่อย
มาเข้าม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 าไปมา
ฮะสุภาษาจะขึ้นไปกับป้าป๊าบ่นั่น
มาเข้ามา ดีมาโอ้ย
สาไปไหน สา สุภาษาไปไหนแล้ว เออ เออ
มาเข้ามา
เฮ้ยเท่า
เออเข้า
เอาเอาเอา
ตัวไปแล้ว เออเข้ามา
เอาไปแล้ว งอนพ่อก็ไปแล้ว วิ่งเข้าบ้านแล้วสุภาษา วิ่งเข้าบ้านแล้วอ่าก็จะพาพ่อใหญ่ กลับ อ่าบ้านยี่สิบหลังนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ยัง อ่ายังไม่พอกันยังไม่พอช้างที่จะผูกนะครับ อ่าก็ อ่า พาพ่อใหญ่มา มาเล่นบ่อยๆนะครับอ่า ส่วน สาวน้อยเราก็นู่น งอนไปนู่นแล้วนะครับ นู่น <laughs> วิ่งไปหาพี่สาวไปฟ้องพี่สาวแล้ว โอ้ ดูสิ อ่า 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 โอ้งอนใหญ่ งอนใหญ่เลย เอองอนใหญ่เลย โอ้งอน โอ้งอน ไม่มา เออ ฟ้องพี่อ้อยแล้วไปฟ้องพี่งามด้วย ดูดูไปฟ้องพี่พายงามด้วยนะครับ งอนคุณพ่อนะครับ
มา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 
อ่า ไม่มาหาคุณพ่อเลยเอาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
ดูสิ
มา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 
อ่า โอ้โอ้ต้องโอ้ต้องมาโอ้ โอ้งอนงอน <laughs> วิ่งหนีนะครับมีวิ่งหนี อ่าพ่ออ่ะพ่อจะหนีหนูกับพ่อจะหนีหนูไปไหนเนี่ยสา
ไม่ได้ไปไหนค่ะ
เนี่ยสาวน้อย อ่า
อ่ะ
งอน
ดีใจมากไหมได้เจอพ่ออ่ะ
อ่าดีใจ
อ่ะคลิปนี้เนาะ
ครับมา
มีความสุขมากๆครับสุพรรษาครับผม ต้นอ้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง Family ศรีทับไทยครับ สวัสดีครับ
อ่าขอบคุณครับสวัสดีครับอ่า
บ๊ายบาย love love love